สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อยู่กับผมบ้านสวนสองพี่น้องนะครับ ในเช้าวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายนนะครับ 65 เมื่อคืนฝนตกหนัก พามาชมสภาพของผักนะครับ หลังจากปลูกไป วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 ฝนตกติดต่อกันมา 2 วันนะครับ สภาพดินก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ รอให้ดินแห้งก่อน เราถึงจะทำการพรวนดินแล้วก็เพิ่มปุ๋ยให้เขาอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าน่าจะให้เขาอายุครบ 10 วันก่อนหลังจากลงปลูกเนาะ แล้วค่อยพรวนดิน ตอนนี้ก็ปล่อยให้ดินเขาแห้งก่อนนะครับ เราจะไม่พรวนดินตอนที่ดินเปียก เพราะว่ามันจะจับกันเป็นก้อนนะครับ สังเกตเนี่ย เวลาเราพรวนมาปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะเนี่ย เป็นก้อนๆนะครับ แต่เรารอให้เขาแห้งนะครับ ไปดูอีกสองแปลงนะครับ ปลูกไล่ๆกันนะฮะ แปลงนี้จะปลูกครั้งแรกก็ฟื้นตัวแล้วก็เจอฝนก็คงไม่เป็นไรนะครับ แต่ดินก็โอเคอยู่นะครับ ไม่แน่นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ปลูกถัดมาอีกวันหนึ่งนะครับ เขายังไม่ได้ฟื้นตัวก็เลยเจอฝนไปก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะรอดให้เราไหมนะครับ ดูสภาพบางต้นที่อ่อนแอก็เละนะครับ สภาพเห็นไหม ถ้าต้นไหนที่เขาแข็งแรงครับ ก็ดูฟิเล่ตัวนี้นะครับ เขาก็จะทรงตัวได้นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าผมปลูกผักหน้าหนาวแล้วนะ <laughs> ดันเจอฝนมาอีกนะครับ พายุเข้าก็น่าจะยาวถึงวันที่ 23 นะครับ ก็เป็นปัจจัยภายนอกนะครับ เราคุมไม่ได้ ยังไงเราก็ต้องทำใจ เพราะว่าเราปลูกแบบไม่มีหลังคาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นไปนะครับ พร้อมๆกันกับผมนะครับ ว่าผักรุ่นนี้นะครับ จะได้สักกี่กิโลนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ